สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Bee Cute วันนี้เราจะมาวาดรูปร่มเป็นลายธงชาติไทยกันค่ะ อันดับแรกเรามาวาดครึ่งวงกลมนะคะ เป็นรูปทรงของร่มก่อนเลยค่ะ ด้านล่างเราก็จะวาดหยักทั้งหมดเป็นสี่หยักนะคะ โดยด้านริมจะแคบกว่าด้านตรงกลางค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ลากเส้นลงมาค่ะ ตรงกลางลงมามุมทุกมุมเลยค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ก็วาดหัวร่มแหลมๆหน่อยค่ะ อันดับต่อมานะคะ เราจะเอาไม้บรรทัดขีดเป็นสองเส้นค่ะ เพื่อเป็นด้ามจับของร่มนะคะ ด้านล่างสุดเราก็วาดเส้นงอค่ะ เพื่อเป็นมือจับของร่มนั่นเอง ได้ตัวร่มแล้วต่อมาเราก็จะมาวาดลวดลายให้ร่มของเรากันค่ะ โดยเราจะขีดเส้นขึ้นมาทั้งหมดสี่เส้นนะคะ ให้ขนานกับปลายร่มค่ะ แต่ว่าเส้นที่สามนะคะ หรือว่าช่องที่สามนะคะ จะใหญ่กว่าทุกช่องเลยค่ะ ส่วนช่องอื่นๆจะเท่ากันค่ะ เสร็จแล้วเรามาตกแต่งปลายร่มให้แหลมนิดนึงค่ะ วาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาระบายสีกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากสีแดงนะคะ ที่ด้านบนสุดของร่ม และด้านล่างสุดก็จะเป็นสีแดงเช่นกันค่ะ ส่วนช่องตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ ช่องที่เหลือเราก็จะเว้นไว้นะคะ เพราะเป็นสีขาว เสร็จแล้วมือจับด้านล่างสุดนะคะ เราก็จะระบายเป็นสีดำกันค่ะ แค่นี้เอง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ร่มลายธงชาติไทยของเรา วาดง่ายสุดๆเลยใช่ไหมคะ ใครที่ชอบวาดรูปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งให้ Bee Cute ด้วยนะคะ เราจะมาวาดรูปใหม่ๆด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้พี่บีต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ